หากคุณกำลังประสบปัญหาการเงิน ชีวิตหมุนต่อไม่ได้ ชวนมาฟังทางนี้ ติดล้อชวนรู้พอดแคสต์ให้ชีวิตหมุนต่อได้ไปกับเรา
เงินติดล้อสวัสดีครับ
เงินติดล้อสวัสดีครับ วันนี้ผมปาล์มพนุพันธ์ทองอร่ามครับ
กุดดีธนพลกลิ่นพิบูลครับ
เราสองคนครับจากทีมส่งเสริมความรู้ทางด้านการเงินนั่นเองครับ สวัสดีพี่กูลแล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนั่นเองครับโอ้โหเป็นไงสบายดีนะพี่นะ
สบายดีครับแล้วปานะครับเป็นไงบ้าง
อ่าโอ้โห ช่วงนี้ครับสบายดีครับ
วอดวายไหมฮะ
<laughs> นะครับต้องบอกว่าวันนี้เรามาพบกับท่านผู้ฟังอีกแล้วในติดล้อชวนรู้พอดแคสต์กันอีกเช่นเคยนะพี่กูลเนาะนะครับบอกเลยครับว่าต้องยอมรับเลยครับว่าในช่วงนี้กระแสในต่างประเทศครับรวมถึงในบ้านของเราเนี่ยที่ได้รับความนิยมอย่างมากเลยคงหนีไม่พ้นเรื่องนี้เลยพี่กู๊ด
ครับ เรื่องอะไรครับ
เรื่องการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ ครับ
โอ้ใช่ครับวันนี้เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วเนาะ
โอ้โห
ฟาดแข่งกันมาจะรู้ผลแล้วใกล้แล้วเออ
ใช่จะรู้จะรู้แล้วว่าทีมชาติไหนจะเป็นแชมป์กัน
อ่าใช
นะพ่อพูดถึงเรื่องฟุตบอลเนี่ยอยากถามเลยเนี่ยวันนี้อยู่กับพี่กู๊ดด้วยนะครับพี่กู๊ดชื่นชอบประเทศไหนส่วนตัวไหมในเรื่องบอลยูโรเนี่ย
โอ้ยจริงๆถ้าถ้าเป็นประเทศที่ชอบนะผมพี่มีหลายประเทศเลยที่ชอบแต่เอาประเทศที่ขวัญใจคนไทยแล้วกันพี่ว่าน่าจะเป็นอังกฤษ
เอ้ยอะไรอะอะไรอะ อังกฤษเหรออุ้ยอุ้ยเอ้ยตัวดีนี่
อ่า โอ้ปีนี้ติตัวดีตัวดีปีนี้ปีนี้ตัวดีเลยมีหลายตัวนะเด่นๆนะฟิลโฟเดนอย่างนี้นะเออซานโช
ครับ โอ้โหชอบตัวนี้ชอบ โอ้โห
เคนนี่ก็แรง
ให้ผม
นะเออกองหลังนี่แน่นปึกเลยทั้งสโตนทั้งแม็กควายนะ
แน่นปึก โอ้โหครบชุดเลยเนาะ
อ๋อเออใช่พี่ว่าเขา
ตัวขนาดนี้ต้องเป็นแชมป์แล้วนะ
น่าจะเป็นแชมป์นะคุมทีมโดยนิชิโนะนะ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรออ๋อ
ไม่ใช่นั่นทีมชาติไทย
อ๋อ
ไปกล่าวอะไรกับเขาน่ะ
อ๋อผิดผิดผิดอ่า
นะครับบอกเลยว่าฟุตบอลยูโรเนี่ยก็คือเป็นสีสันของเสน่ห์ของการดูฟุตบอลเลยปีนี้ผมเนี่ยก็เชียร์เช่นกัน
อ่า ใช่ เชียร์อะไรครับ
บราซิล
โอ้โหบราซิลมาแรงเลยทีเดียวจะเป็นแชมป์ยูโรทุย
ไม่ใช่นะ
อยู่อเมริกาใต้อะไรยูโรเออ
ขอโทษขอขอโทษคุณผู้ฟังด้วยนะครับจำผิดรายการ
ครับ
นะครับแล้วทำไมเราถึงจะต้องมาพูดเรื่องฟุตบอลแบบนี้นะครับหลายๆคนสงสัยนะพี่กุลนะ
อืม
ต้องบอกก่อนเลยครับว่าพอเป็นทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลใหญ่แบบนี้ครับสิ่งที่มันจะตามมาเนี่ยที่เราเคยได้ยินข่าวหรือได้ฟังกันมามากมายเลยคงหนีไม่พ้นเรื่องนี้เลยครับเรื่องการพนันฟุตบอลนั่นเอง
โอ้อันนี้มีอยู่ยาวนานเลยนะ
ใช่ครับ
มาหลายทุกยุคทุกสมัยเลยทีเดียวเลยเรื่องงานทางฟุตบอลเนี่ย
ไม่ ไม่หมดสักทีเนาะนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมและทางพี่กู๊ดติดล้อชวนรู้พอดแคสต์วันนี้ครับเราก็จะมาพูดคุยกันในหัวเรื่องการพนันฟุตบอลนั่นเอง
อืมครับ อืมครับ
อืมนะครับเพราะเรื่องนี้ครับถือเป็นเรื่องที่เราทุกคนต้องให้ความสำคัญและห้ามมองข้ามกันโดยเด็ดขาดครับเพราะมันคืออันตรายที่มาในรูปแบบกีฬานั่นเอง
อืม
ผมไม่ได้หมายถึงว่าการเล่นกีฬาไม่ดีนะครับแต่พอคนเราเนี่ยเอาเรื่องการพนันมาสู่ในเรื่องกีฬาเนี่ยจึงทำให้ทุกอย่างพังพินาศครับ
พังกันเป็นแถบๆเนาะเห็นต่อหลายต่อหลายรายแล้ว
ใช่ ใช
เดี๋ยว่พี่ขอสนับสนุน ความรู้ของปาล์มนิดนึงนะครับคำพูดของปาล์มคือเอาตัวเลขวิจัยกันมาบอกนิดนึง
ได้ โอ้โห
จากผลสำรวจการพนันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับของศูนย์ศึกษาปัญหาการพนัน
ครับพี่โก๊ต อืม
คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยจุฬา
ครับผม
เขาบอกไว้ว่าคนไทยเนี่ย สามจุดห้า ล้านคนที่ติดพนัน
โอ้ยเยอะมาก
เยอะมากนะครับหนึ่งในสี่ของ
เยอะมาก
สามจุดห้า เนี่ยเป็นเด็กเยาวชนนะ
โอ้โห
แล้วก็ สามในสี่ เนี่ยเป็นกลุ่มทำงาน แล้วก็ที่เหลือเป็นวัยชรา
โอ้โห
คิดดูกลุ่มผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ การพนันฟุตบอลเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึง สองพันห้าร้อยสิบสอง เนี่ยขยายตัวกับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว
โอ้โหสูงมาก
โอ้ สูงไม่สูงอ่ะ แซงหน้าหวยใต้ดินไปแล้วอ่ะปาล์มคิดดู
โอ้ เฮ้ยอันนี้อันนี้น่ากลัวมากนะแซงหวยใต้ดินแล้วเนี่ยครับ
ใช่ครับ ใช่ แล้วก็งานวิจัยเนี่ยเขาบอกว่าการพนันฟุตบอลที่มาหนักๆเนี่ยก็จะเป็นพวกฟุตบอลพวกทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆ เช่นฟุตบอลโลก
อืม
ฟุตบอลยูโรนะครับ พวกทัวร์นาเมนต์พวกเนี้ยมันจะมีนักพนันหน้าใหม่เนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ สอง ล้านคน
ครับ
และ สอง ล้านคนเนี่ยเขาก็จะติดต่อเนื่องเลยถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
คิดดูเป็นจำนวนเท่าไหร่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สอง ล้านคน
อุ้ยเยอะเยอะเยอะมากตัวเลขน่าตกใจมากนะพอฟังทีเนี่ยงานวิจัยเขาเนี่ยนะครับผมโอ้โหตัวเลขน่าตกใจมากพี่กู๊ด
เยอะ ใช่ใช่ อืม ใช่ครับ และและทุกท่านลองนึกภาพดูนะครับ ถ้านักพนันเนี่ยมีสูงขึ้นทุกๆปีจะเกิดปัญหาอะไรตามมา
อืมใช่
คนก็เป็นหนี้เยอะขึ้นใช่ไหมครับหนี้สินอีลุงตุงนางไปหมดหาภาพ
ใช่เป็นหนี้ครับ โอ้ โห นี่
วิธีการปิดหนี้ไม่ออกไม่รู้จะไปทำยังไง
โอ้โหครับผม
และไม่รู้จักวิธีการแก้หนี้ ภาพที่ตามมาต่อจากนี้คืออะไรครับ
คือโอ้
อาชญากรรมไงครับ
ใช่เลย
จี้ปล้นฆ่าขโมย
อ๋อ อืมเนี่ย
เยอะแยะไปหมด
เราเห็นบ่อยในข่าวพวกนี้เป็นเขา
ใช่ ยิ่งด้วยเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยถูกไหม
โอ้ ไปกันใหญ่เลย
อ่า
นี่คือเป็นผลพวงเนาะเป็นพิษร้ายของการพนันฟุตบอลหรือการพนันต่างๆนั่นเองนะครับผมพอฟังจากที่พี่กู๊ดเล่ามานะครับงานวิจัยต่างๆนะครับผมก็คิดเลยครับว่าปัญหาตรงเนี้ยถือว่าเป็นปัญหาในวงกว้างนะ
อืม ใช่ใช่ครับ
แต่คำถามก็คืออะไรครับคุณผู้ฟังและวันนี้เราจะทำอย่างไรครับเพื่อไม่ให้ตกหลุมพรางของการเล่นพนัน
อืม
และนำไปสู่หนี้ก้อนโตครับวันนี้ครับผมจึงมีเรื่องเล่าของอดีตผีพนันครับพี่กู๊ด
อืม
ที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเคยหลงผิดไปรู้จักกับการเล่นพนันฟุตบอลครับ
อืม
จนท้ายสุดเขากลายเป็นหนี้สินท่วมหัวและเกือบปิดชีวิตตัวเองด้วยการฆ่าตัวตายครับ
อื ม
เป็นเรื่องราวของน้องชายคนรู้จักของผมนั่นเองเขาอยากให้เรื่องราวนี้เป็นอุทาหรณ์ให้กับคุณผู้ฟังทุกคนเลย
ครับ
นะครับวันนี้ผมขอใช้นามแฝงของเขาแล้วกันเรียกเขาว่าน้องโจ
อ่าน้องโจ เรื่องราวของน้องโจเป็นไงครับปาล์ม
เรื่องราวของน้องโจนะครับพอผมฟังแล้วรู้สึกโอ้โหสะท้อนได้ดีมากๆเลยนะครับน้องโจเล่าให้ผมฟังแบบนี้ครับช่วงนั้นที่น้องเขายังวัยรุ่นเนี่ยอายุประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า ปีช่วงเพิ่งเข้ามหาวิทยาลัยใหม่ๆเลยต้องบอกว่าน้องโจเนี่ยเป็นเด็กต่างจังหวัดนะครับแล้วก็ได้เข้ามาเรียนมหาวิทยาลัยที่กรุงเทพนะครับการใช้ชีวิตของเขาเนี่ยเขาก็ได้เจอเพื่อนใหม่ และมีความอิสระมากขึ้นได้เจอสังคมใหม่ๆอีกโลกหนึ่งทำให้เขาเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นครับและท้าทายจนหลุดเข้าไปสู่วังวนของการพนันฟุตบอลครับ
อืม
โดยหารู้ไม่ว่าหายนะเนี่ยจะคอยตามตัวเขาอยู่ตลอดครับ น้องโจนะครับเขาเล่นการพนันฟุตบอลเพราะว่าเพื่อนชักชวนครับตอนแรกคือเพื่อนชักชวนเลย
โอ้โหอันตรายนะครับเนี่ย
เออ อันตรายนะเพื่อนชักชวนนะโดยแรกๆครับเขาก็ใช้เงินที่คุณแม่เนี่ยส่งให้เป็นค่าเทอมเอามาเล่น
อืม
สมัยนั้นเราจะเห็นบ่อยครับเขาจะใช้วิธีการแทงบอลแบบเป็นโพยกระดาษอ่ะ
อ่า
อ่าเป็นโพยกระดาษนะครับผู้ฟังน่าจะเคยนึกภาพตามนะเป็นโพยกระดาษเนาะนะครับแต่หลังจากสนิทกับเจ้าของโต๊ะเครดิตเริ่มดีขึ้น เริ่มไม่ใช่โพยกระดาษละใช้วิธีการแทงแบบปากเปล่า
ลูกควบลูกครึ่งอ่า
อ่าแบบแบบปากเปล่าโดยไม่ต้องเสียตังค์เลยติดไว้ก่อนแทงปากเปล่าแทงปากเปล่านะครับตอนนั้นเนี่ยน้องโจเล่าว่าได้เงินเยอะมากนะครับเป็นทั้งเด็กเดินโพยนะครับเป็นทั้งผู้เล่นเองนะ
อ่า อืม อืม โอ้โหอืม
รวมถึงเป็นเจ้ามือด้วย
โอ้โห
โอ้โหรับกินเลย
รับทุกอย่างทุกช่องทางเลย
รับทุกอย่าง นะครับแล้วเงินเนี่ยน้องโจว่าได้เงินมาง่ายๆมากครับคุณผู้ฟังนะครับครั้งละประมาณ ห้าพัน ไปจนถึง หนึ่งหมื่นบาท
โอ้โหเยอะนะ
เยอะนะพี่กู๊ด
ต่อครั้งเนี่ยและคิดดู
เด็ก
แมตช์หนึ่งอาทิตย์แข่งกันกี่คู่ใช่ไหมเล่นกันทุกอาทิตย์
โอ้โห และ และเด็กมหาลัยหาเงินได้ขนาดนี้เนี่ย
อ่าโอ้โหหมื่นหนึ่งนะ
เยอะมากนะ
เยอะ
ชีวิตตอนนั้นน้องโจเล่าว่าชีวิตมันโก้มากครับพี่กู๊ดมันเจ๋งมากนะครับ จนสามารถทำให้เขาเนี่ยสามารถซื้อของแพงๆได้เลยนะ
อื ม
เออไม่ว่าจะเป็นพวกกระเป๋านาฬิกาเนี่ยซื้อได้หมดเลย
อืม
และยิ่งไปโต๊ะบอลที่ไหนเนี่ยก็มีคนรู้จักมีคนมาคอยต้อนรับยกมือไหว้ชีวิตตอนนั้นเนี่ยสนุกมากๆเลย
อืม โอ้โหเสี่ยโจเลย
เสียโจ
ไฮโซโบใหญ่
โบใหญ่ขนาดนั้นเลย
นะอ่า
นะครับแต่หารู้ไหมครับว่าชีวิตเหล่านั้นเนี่ยมันกลับพลิกผัน มันไม่ได้สวยหรูไปตลอดทั้งชีวิตครับเพราะสุดท้ายครับชีวิตโก้หรูที่น้องโจบอกเนี่ยก็ค่อยๆหายไปเพราะเขาเนี่ยฝากอนาคตไว้กับลูกบอลกลมๆที่มันไม่สามารถควบคุมอะไรได้
อืม อืม
และเขาก็ไม่สามารถควบคุมผีพนันในตัวของตัวเองได้ด้วย
อืมยิ่งเล่นยิ่งถลำว่างั้นอ่า
ถลำไม่โก้ถลำเลยหักห้ามตัวเองไม่อยู่รู้ตัวอีกทีถลำไปแล้ว
อืม
นะครับ น้องโจว่าตอนนั้นเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนนะ ยิ่งถ้ารวมเล่นหลายๆครั้งหลายๆรอบก็เกือบห้าแสน
อืม
และยิ่งพอไม่มีเงินใช้หนี้นะครับก็ถูกโต๊ะทวงเงินถูกข่มขู่ต้องหนีหัวซุกหัวซุนขายทั้งทรัพย์สินที่เคยมีทั้งกระเป๋าแบรนด์เนมนาฬิการวมถึงต้องไปจำนำทั้งหมดเพื่อใช้หนี้สินครับค่าเทอมที่แม่โอนมาให้ก็ไม่พอต้องเอาไปใช้หนี้สุดท้ายมหาลัยก็ทวงเงิน
เรียนไม่จบ
นะครับเรียนไม่จบ ต้องลาออก ชีวิตพังพินาศครับและพอ หาหนทางไม่ได้น้องเขาเองก็เคยจะคิดฆ่าตัวตายอยู่บ่อยครั้งครับ
ทางออกที่หลายคนคิดนะสำหรับผีพนันทั้งหลายอืม
ถูกต้อง ถูกต้องนะครับแต่สิ่งที่ทำให้น้องเขารอดมาได้ในวันนี้ครับเขาบอกเขาต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่เลยที่อยู่เคียงข้างและให้โอกาสครับเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เขาเลิกการพนันได้แรกๆเนี่ยเขาบอกว่าลำบากมากกว่าจะเลิกได้แต่พอ รอดมาได้แล้วนะครับ ทุกวันนี้เขาดีใจมากๆ และอยากขอบคุณตัวเองครับ ที่ตัวเองรอดมาได้นั่นเองนะครับ นี่คือเรื่องราวที่น้องโจฝากไว้ไว้เป็นอุทาหรณ์นะคุณผู้ฟังนะ ว่าใครที่กำลังคิดจะก้าวเข้ามาในวงการนี้ อย่าเลยเด็ดขาดนะครับ มันไม่มีอะไรดีเลย สุดท้ายจะทำให้เรากลายเป็นหนี้สินเปล่าๆนั่นเอง อ
อื
ื
ม
ม
โหฟังเรื่องราวของน้องโจแล้วก็สะท้อนใจนะ
ใช่ใช่ป่ะ
ก็ฝากถึงผู้ฟังในติดล้อชวนรู้พอดแคสต์ทุกท่านแล้วกันนะครับถ้าใครคิดจะเล่นพนันฟุตบอลนะครับจะเล่นแล้วหรือยังไม่เล่นหรือกำลังจะเริ่มก็
ครับ ครับ อืม
ลองพิจารณาไตร่ตรองดีๆนะครับหรือถ้าไม่รู้จะ
อ่า
คิดไม่ออกลองเปิดหนังสือ ยี่สิบห้า วิธีคิด
อืม
ให้ชีวิตเรือหายของเงินติดล้อได้
ครับผม
บทที่สิบเก้าสอนไว้ดีมากๆเลย
อืม โอ้โห
นะครับในเรื่องของการพนันบอลเล่นบอลทุกลีกเลยเล่นไปแล้วก็ไม่ได้อะไรขึ้นมานะครับ
ไม่ได้อะไรขึ้นมา
แล้วก็ในบทที่สิบเก้าของวิธีคิดให้ชีวิตสบาย
ครับ
เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเล่นบอลนะเล่นยังไงก็พังนะครับเรื่องราวดีๆลองไปหาอ่านได้ในหนังสือ
อ่า อ๋อ
นะครับ
นะครับ เรื่องสือเป็นเล่มสีดำๆเนาะเล่มสีดำๆลอง
ใช่เล่มดำเล็กๆของเงินติดล้อนะครับลองไปดูนะครับก็จะได้ข้อคิดอะไรเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็ฝากไว้นะครับสำหรับผู้ฟังทุกท่านถ้าใครคิดจะเล่นนะครับเล่นเพื่อสุขภาพเล่นบนกีฬาบนสนามดีกว่า
ลองไปหาอ่านดูได้ ครับผม ถูกต้อง อืม อืมดีกว่าเยอะ
เออสุขภาพดี
ใช่
นะดีกว่ามาเป็นผีพนันแล้วก็ไม่มีทางออกสุดท้ายเป็นหนี้ใช่ไหมฮะ
ถูกต้อง ใช่ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครไม่อยากเป็นหนี้เนาะ
อืม
ไม่อยากเขาเรียกว่าจบชีวิตเนี่ย ต้องห้ามเล่นการพนันเด็ดขาด
ใช่เลี่ยงได้เลี่ยง
อ่า เลี่ยงได้เลยครับผม
นะครับ ใครเพื่อนที่มาชวนชักชวนเล่นไม่ต้องไปเล่น
ครับผม
นะครับหนีเลยคนพวกนี้ครับ
นี่เลย ใช่ครับผม
โอเคตามครับ
ครับผม
วันนี้เวลาของติดล้อชวนรู้พอดแคสต์ก็หมดลงละ
โอ้ครับผม
episode หน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรไว้ติดตามกันอีกทีละกัน
ครับคุณผู้ฟังนะครับ
นะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านดูฟุตบอลเป็นกีฬานะครับอย่าดูเพื่อการพนันแล้วก็ใครเชียร์ทีมไหนในฟุตบอลยูโรจะได้แชมป์ไม่ได้แชมป์อะไรก็ขอแสดงความยินดีด้วย
อ่า
นะครับ
โอ้
วันนี้ก็พวกเราสองคนขอลาไปก่อน
ครับผม
เงินติดล้อขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บ
แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้ากับเราติดล้อชวนรู้